เมื่อกี้อะไรนะที่ลูกพูดเมื่อกี้ตอนขับรถข้ามสะพานในตรงศรีสุราษฎร์มาลูกเห็นอะไรนะ
เห็นแบบคนแบบกระโดดแม่น้ำ
กระโดดลงไปอะเหรอ
ครับหลายคนด้วยนะครับ
ไม่เห็นอะเห็นคือเห็นอะไรเห็น
เห็นแบบคนกระโดด
มัน
วิญญาณเหรอ
ลงในแม่น้ำครับ ครับ
ไม่ใช่ก็เมื่อ2
เห็นนะ
วันที่แล้วมันมีข่าวที่นี่ออกข่าวว่าคนกระโดดสะพานทุกเดือนเลยนะ
ครับ
ฆ่าตัวตายทุกเดือนว่า
ครับ
เป็นสะพานที่สูงที่สุดในภาคใต้ไง
ครับ ครับ
อ๋ออ๋อแล้วน้องเห็นดวงจิตเขาเหรอที่โดดลงไป
ครับ
วิญญาณอะนะ
ครับแล้วก็ ตายแล้วด้วย ตายแล้วด้วย
อ๋อ
แล้วก็โดดโดดยังไงอะลูก หมายความว่า
สังขารหายแต่จิตยังอยู่
อ๋อสังขารหายไปแล้วแต่จิตยังอยู่
ครับ ครับ
แล้วต้องกระโดดยังไงลูกเขาโดดยังไงโดดโดด
แล้วต้อง กระโดดแบบจ้องแล้วกระโดดทุกเวลาด้วยนะทุกเวลา
หมายความว่าโดดลงไปแล้วลงเป็นวิญญาณใช่ไหมลูกโดดลงไปในน้ำ
ใช่โดดลงไปแล้วก็
แล้วต้องแล้วขึ้นมาแวบหายตัวขึ้นมาใหม่อย่างเงี้ยเหรอลูก
ใช่แล้วก็โดดลงไปแล้วก็หายตัวขึ้นใหม่เรื่อยๆ
ตลอดเวลาเหรอ
พอหมดอายุขัยก็ต้องลงมารับกรรมในนรกอีก
เดี๋ยวเดี๋ยวน้อยเดี๋ยวพ่อสงสัยหน่อยสมมติตอนนี้เขาตายตอน20อ่ะ
อ๋อ
ครับ
ต้องกระโดดทุกวันเลยเหรอลูก
ครับ
วันละหลายหลายครั้งเหรอลูก
ทุกนาทีด้วยซ้ำ
โอ้โห
จนกว่าจะหมดอายุไข
ครับแล้วก็ต้องลงไปรับกรรมในนรก
อ๋อ
โอ้โห
อย่างนี้ถ้าคนหมดอายุไขสมมติอายุ20หมดอายุไขตอนอายุ40ก็ต้องโดดซ้ำๆแบบเนี้ยอีกเป็น20 ปีกว่าจะไปตกนรกเหรอ
ครับ ครับ
อืม
โอ้โห
แล้วคนที่ฆ่าตัวตายประเภทอื่นนะลูก
ก็ต้องทำไปจนกว่าจะหมดอายุขัยแล้วก็ต้องไปรับกรรมอีก
ในนรกเหรอ
ครับ
นรกนรกขั้นไหนขุมไหนอะลูก
ผมสุดท้าย
ขุมสุดท้ายเลยเหรอ
ครับต้อง
ที่ลูกบอกที่ว่ามีทุกอย่างกระทะทองแดงพวกนี้ใช่ไหมลูก
ครับ ทุกอย่างในโลกอยู่ที่นั่นหมด
อ๋อคือทุก
อ๋อ
ทุกอย่างที่มีอยู่ในนรกก็คือถ้าลงไปขุมสุดท้ายก็คือโดน โดนทั้งหมดเลย
ตัวนั้นหมดเลย
แล้วญาติพี่น้องส่งบุญนี้ถึงไหมลูก
ไม่ถึงครับ
โอ้มันลึกมากโอ้นี่คนแสดงว่าคนเขาคิดว่าตายแล้วจบ
นี่ คือชั้นธรรมดาแล้วก็ลึกลงไปโน่
อืม
โอ
โอ้ลงแบบลง้ไปลึกมาก
ครับ
น่ากลัวมากนะแล้วจะได้มาขึ้นมาเกิดไหมลูก
ครับ ไม่ครับ
เดี๋ยวพ่อเติมน้ำมันหน่อยนะ
ๆไม่ได้ขึ้นมาเกิดก็คือจะอยู่ในนั้นนานมากเลยอะลูก
โอ้
ครับ
เอาแล้วพอกลับมาเกิดแล้วยังต้องมาทำร้ายตัวเองอีกไหม
ถ้าทำร้ายตัวเองก็ต้องลงไปซ้ำๆแบบนี้นะ
อ๋อคือกลับมาเกิดแล้วก็ยังต้องฆ่าตัวเองอีกนะ
ครับ
ฆ่าตัวตายเหมือนเดิมเหมือน
แล้วก็ลงไปอีก
ครับ
เดิมเหรอลูก
ครับ
โอ้โหเฮ้ย
โอ้ แล้วเมื่อไหร่จะจบเนาะจะจบสิ้น
แสดงว่าคนไม่รู้คิดว่าตายแล้วจบใช่ไหมลูกใช่
เป็น
ครับ
ป่ะหมดปัญหาเลย
ครับ
ที่จริงกลายเป็นเริ่มต้นปัญหาที่หนักที่สุดใช่ไหมลูก
ครับ
โอเค
อ๋อขอบคุณมากนะลูกนะขอบคุณครับ